นะขอบคุณน้องจอน้องบอลมากตอนนี้เราอยู่ที่
บึงชะโค
บึงจักโค หูยที่นี่บนเขานะครับเนี่ย ถ้าเลี้ยวผิดชีวิตเปลี่ยนเลยนะ
ตื่นเต้นเลยตื่นเต้น
ตื่นเต้นตื่นเต้น
เรื่องตื่นเต้นเลยโอ้ยโลไม่รู้จะมาโอ้มาได้ยังไง
ชน ยินดีไม่ พี่ร้องดีแล้วเดี๋ยวผมปรับกีตาร์เอง อิวตาเยิ้มนะอิวอะ
นี่เราไปไหนกันเนี่ยพี่
มันไม่ได้เว้ยชีวิตพวกเรามันต้องธรรมชาติแล้วลุยๆเว้ยมันต้องกางเต็นท์
ป่านี้นะพี่ไปกางเต็นท์กัน
ก็บอกว่าทริปเราลุยก็บอกว่าค่ำไหนนอนนั่น
ดูดิ
เราทาง อุ้ยเหี้ยไม่เห็นเลย เหี้ย
เย้แกมีผ่านลำธารด้วยเป็นไง
โอ้พี่
เป็นไง
adventure จัดๆเลย
adventure ป่ะ
โอ้โห
สุดยอด
นี่ใช่รายการโค้กซีโร่
เดี๋ยวมึงจะลืมบ้านเขาเลยเดี๋ยวดูว่าเราไปดูว่าเขาบอกว่า เป็นแบบคือตื่นมานี่คือจะเดินน้ำเจอหมอกเจออะไรแบบธรรมชาติอ่ะ
เราจะเข้าไปอยู่ธรรมชาติเลยนะ
กูก็ไม่รู้กูวัดดวงมาเหมือนกันเขาบอกว่าเขา FC เราไอ้เหี้ย เขาบอกเขา FC เรา
นี่เราคิดถูกคิดผิดเดี๋ยวพี่
ไม่รู้อ่ะแล้วเน็ตก็ไม่มีด้วย
ดูทางเดี๋ยวให้ดูทางดีกว่า
เน็ตก็ไม่มีด้วย
ทางเนี่ย
คือเอาง่ายๆด้วยถ้ากูไม่มีพวกมึงมาด้วยกูก็ไม่มาหรอกบอกตรง
อะไรก็พูด
เขาจะเอาเรามา
บกเลย
ไม่อยากจะคิดอย่างนั้นเนี่ยมึงอย่าพูดดิหมู่บ้านอะไรวะเนี่ยอะไรนะ
ศรีสวัสดิ์หรือ
ศรีสวัสดิ์อำเภอศรีสวัสดิ์อยู่
อำเภอศรีสวัสดิ์อ่ะไอ้บึงชะโคเหรอ
บึง
บึงชะโคฮะ
พี่
บึงชะโค เขาบอกว่าตอนนี้บรรยากาศดีมากเขาบอกว่าถ้าอยากให้ได้บรรยากาศต้องไปนอน ไอ้นี่บ้านผมกางเต็นท์บ้านผม ก็ผมอยู่กับเมียสองคนแต่เมียผมไม่อยู่ บอกวันนี้พี่จะเสียงดังจะสนุกสนานจะอะไรเต็มที่พี่เลยเอาว่าดูดิแล้วเนี่ยคิดดูดิภาพเนี่ยดูถ่ายดูรอบดิ ว่าถ้าเป็น FC จะมาไหมครับ
A few moments later.
ดูดิโวยวายโวยวายเฮ้ยมีเรื่องวะ ใช่ไว้เฮ้ย เฮ้ยได้เว้ยมีไฟแล้วเว้ยเฮ้ยเจอไฟแล้วเว้ย นึกว่าจะมืดอย่างนี้ตลอด มี Wi-Fi ป่ะครับ อ๋อเดี๋ยวปล่อยให้นะ โอ้ยเอาแล้วครับไม่งั้นไม่ใช่ที่ถามมี Wi-Fi หรือเปล่าเรากันพลาดไง กันว่าเลยว่าถ้าใครไม่รู้ว่าเราแบบหายไปใช่ป่ะหายไปกูอยู่ตรงนี้นะ
แจ็คพิการ
โอเค FC จริงครับเดี๋ยวไปดู FC จริงเปล่า เดี๋ยวไปดูสวัสดีครับผม
ขอหน่อย
นี่เดี๋ยวบอกก่อนว่า FC จริงหรือเปล่านะครับ FC
ครับ
เราเจอกันไม่ถึงชั่วโมงถูกไหม
ครับผม
นี่นะครับนี่นะครับเขาชวนผมมากางเต็นท์ครับเอาง่ายฟรีจะตายเลยพี่จะทำอะไรทำเลยตีลังกาจะดีดกีตาร์จะโวยวายก็เรื่องของพี่เลยโอเค
ไม่
ต้องขอขอบคุณชื่ออะไรนะน้อง
ผมจอ
น้องเลยนะ
น้องจอ
น้องจอกับ
บอล
บอลครับผมนี่นะขอบคุณน้องจอน้องบอลมากตอนนี้เราอยู่ที่
บึงชะโค
บึงชะโคหูย
นี่คือรายการอะไรล่าท้าผีหรือไง
นี่คือรายการล่าบ้าเปล่าล่าท้าผีอะไรอ่ะเราเอามาเอาบรรยากาศ
เขาบอกเอากุญแจเก็บไว้เราเลยด้วย
FC บอกว่าเอากุญแจรถเก็บไว้ที่พี่เลยครับกันว่า เชื่อ
ไม่เขาบอก
เอาที่พี่สบายใจใช่ไหม
เขาบอกมึงเก็บไว้มึงก็ไปไหนกันไม่ถูก
เออใช่แล้วถามว่าเอากุญแจให้ผมเนี่ยถามว่าผมจะไปทางไหนครับ ที่นี่บนเขานะครับเนี่ย ถ้าเลี้ยวผิดชีวิตเปลี่ยนเลยนะอ่ะนะครับตอนนี้เราก็ขนของกันอยู่เราไปดูสถานที่กางเต็นท์กันดีกว่าตรงไหนครับ น้องจอครับตรงไหนครับกางเต็นท์ตรงไหน
กางเต็นท์ข้างบนได้บนบ้าน
ที่เห็นแบบว่าตื่นมาแล้วบรรยากาศเลยนะ
ข้างบน
ตรงนู้นเลยนะไหนพาไปดูก่อนไปดูก่อน พาไปดูหน่อยครับพาไปดูหน่อยมันต้องได้ธรรมชาติครับผมมาถึงขนาดนี้แล้ว
ตื่นสายหน่อย
โอ้โหไฟฉาย
เจอข้าวโพดแล้วก็
ไม่ใช่เขา
ตอนนี้เป็นเวลากี่ทุ่ม 4:15 นะครับนอนๆโอ้ยขึ้นมาอีกเหรอ ไม่ถึงแล้ว อ๋อนี่สถานที่กางเต็นท์เรานะครับ
เช้าจะเจอหมดเลยพี่
อันนี้สวนแล้ว
ข้าวโพดพี่
ข้าวโพด โอ้ย
ลูกรู้ตาย
อุ้ยดูดิฟันออกปากเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ทำไมไม่ใช่เนี่ย
ใช่
ไม่ใช่เอ้ยใช่เว้ย
เนี่ยดูดิ
แต่เพิ่งที่พี่รู้เรื่อง
ใช่ไหม
ใช่ใช่
ฟันออกปาก ฟัน บรรยากาศโคตรได้อะ
มึงลองมึงเองไง
หนาวจริงพี่
รู้เรื่อง
เรา
เห็นไหม
เห็นว่า
เราไม่ต้องไปภาคเหนือเลย
เจโตไม่ต้องไปภาคเหนือครับกาญจนบุรีก็ได้ครับ
เดี๋ยว มีเวลาว่างพรุ่งนี้ปลาไฟหูเต็ง
พรุ่งนี้
จริง
พรุ่งนี้
จริง
พรุ่งนี้หนาวจริง
นะโอ้โหอันนี้ก็หนาวแล้วพี่
อันนี้ก็หนาวแล้วนะนี่นะสถานที่กางเต็นท์
ยิ่งหนาวนี่ลม
ป่ะเดี๋ยวเราขอไปชนแก้วกับ พวกเจ้าถิ่นก่อนดีกว่าป่ะ
ครับ
โอเค
หนาวจริง
โอ้โหนี่นะไร่ข้าวโพดจริงๆนะของแท้นะครับนี่นะ เฮ้ยเพิ่งเห็นนะเนี่ยต้นข้าวโพดออกเนี้ย
พี่หาฝักใหญ่ๆเลย
ต้นหนึ่งนี่ออกฝักหนึ่งเหรอ
ครับ
ใช่ครับ
แล้วแต่
หรอ
แล้วแต่ออกสองฝักสามฝัก
แล้วเวลาเก็บไงก็เดินทะลุไปเลยเหรอ ก็คือเดินทะลุไปเลยเหรอ
เดินมาตามแถว
อ๋อเดินตามแถวอ๋อ เดินตามแถว เราจะลัดไปงี้ได้ไหม ไม่ได้
<laughs>
ไม่ได้นะ
ว้าว
เดี๋ยวเขาว่าเอา
เขาเราจ้างเขา
อ๋อ บรรยากาศดี
เดี๋ยว
มีไร่ข้าวโพด มีบ้าน มีเนื้อที่ ทุกสิ่งทุกอย่างจบครับชีวิต ไม่ต้องเอาอะไรแล้วเนาะ ทำงานตกเย็น ล่ำสุรานะ
ครับ
โห
มีครับพวก
ใช่ไหม
ครับ
ล่ำสุรากับพวกนะ
ครับ
กับบรรยากาศแบบนี้นะหนาวโอ้ย สุขใจเล่าจะเท่า กาญจนบุรี คือ
อันนี้
อ๋ออันนี้ไปก็อันนี้ก็ไล่หมดเลยอะ
ครับไล่หมดเลยครับ
โอ้ย กางเต็นท์มากางเต็นท์ แต่ ไม่เคยกาง จะได้นอนไหมครับท่าน
สมมติว่าจะหันทางออกทางนี้ได้แต่ว่า อีกทางนี้ต้องหันฝั่งนี้
โอเค
ได้แต่ว่า
เอาให้เป็นเต็นท์ก่อนดีกว่าตอนนี้ เอาให้เป็นเต็นท์ก่อนดีกว่า มา
สะดวกพี่
ลูกเสือเก่า
ต้อง
โล่พี่ จริงว่ะตัวจริงว่ะ
ยัง
ตัวจริงมาว่ะ
ยังโค้กซีโร่ยัง ไม่ช่วยกูจับอีก
ต่อไปนี้ถ้าใครมีที่บรรยากาศดีๆ ที่คิดว่าแบบว่าอยากจะอวดหรืออยากจะให้ผมแบบว่าไปสัมผัสนะครับ ทักมาได้เลยใต้คอมเมนต์เดี๋ยวผมจะไปหาท่านถึงที่และจะไปนอนด้วยนะครับแล้วไปกินข้าวด้วยนอนด้วยทำกิจกรรมทุกสิ่งอย่างด้วยนะครับ อย่างเช่น EP นี้
โผล่มาได้ไงผมก็ไม่เข้าใจเลยเพิ่งเจอนี่แหละ
ไม่คิดเลยว่าพี่เขาจะมา
กาลครั้งหนึ่งโค้ก by ฮีโร่อะ
ประมาณทีก็คือว่าต้องนอนด้วยกันเลยพี่นอนกลางเต็นท์แล้วก็
นอนพื้นแหละ
นอนพื้นกลางเต็นท์พวกเปเรานอนพื้นด้วยกันนะครับพี่อยู่
รายการอะไรนะรายการอะไรขออีกทีจอรายการอะไรนะกาลครั้งหนึ่งเลย
กาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่
เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
ตื่นเต้นเลยตื่นเต้นตื่นเต้นเรื่องตื่นเต้นเลย
โค้กซีโร่ไม่รู้จะมาโผล่มาได้ยังไง
ตอนแรกไม่ได้กาลครั้งหนึ่งเมื่อกี้ได้ยินมาแบบอะไรกาลครั้งหนึ่ง กาลครั้งหนึ่ง
by โค้กซีโร่
ตอนแรกพูดว่าอะไรนะ
อะไรไม่รู้
กาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่
เมื่อกี้บอกโค้กซีโร่อะไรกาลครั้งหนึ่ง
ใช่
ก็ทำตัวไม่ถูก ก็เจอพี่ทีก็
ตัวใหญ่นะครับ
นี่เลยอยู่คิดว่าตัวใหญ่
ตัวจริงตัวเล็กไม่ใหญ่
อ่ะ พี่ผมพี่ชายผมไม่เข้าไม่รู้จริงๆอ่ะ
ตื่น
พี่เราเปิดหัวดิพี่เราเปิดเปิดดิอ่ะเปิดดิผมทองช่วงเนี้ย
ดูอยู่
ผมทองอ่ะ
งงพี่มา
ไอ้บ้าบอกว่าเมาจะโผล่เนี่ยก็ดังดังดัง
ตัวจริง
โผล่มาได้ไง
จริงจริงด้วย
ครับผม ไม่คิดว่าเราจะมาครับ แต่เรามาครับ ขอให้ถ่ายรูปบรรยากาศสถานที่มาให้เราดูหน่อยแล้วเดี๋ยวผมมาจริงครับมาโดยที่ไม่บอกด้วยครับผม ไหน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 แด่มิตรภาพชน
ชน
ยินดีได้รู้จักครับ
ครับ
ครับติดตามผมครับ
ขอบคุณที่มาเที่ยวหาพี่
โอ้โห เพิ่งจะเจอนี่แหละ
นั่นแหละฮะก็ อ่ะครั้งหนึ่งชีวิต ก็ได้เจอพี่นะ
โอ้แต่เรื่องจริงเลยนะ อย่างที่บอกนะบรรยากาศแบบว่าคำล่ำลือจริงนะ
พี่ต้องรอครับบรรยากาศข้างบนมันก็คือว่า
ไม่ ไม่เสียเที่ยวจริงครับ ไม่ผิดหวังจริงครับ ผมเขาบอกว่ามาแล้วพี่ไม่ผิดหวังแน่นอนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาบอกว่ามีดีกว่านี้อีกเดี๋ยวจะพาพี่ไปลุย มีอะไรบ้างครับ
มากับพี่ไง
เดี๋ยวจะพาก็พี่เดินลงตามสวนมากแล้วก็ลองดูว่าสวนมากเขาทำไงอะไรเงี้ยนะครับ
ตรงไงที่บ้านนะ
ครับ
นั่นแหละครับ แล้วก็
มีจุดกางเต็นท์พี่
เป็นลงห้วยจุดกางเต็นท์อะไร
มีโค มีจุดกางเต็นท์พี่ ติดต่อลานกางเต็นท์อยู่ ติดห้วยติดอะไร
พรุ่งนี้เห็นเลยไหม
มี
นั่งว่าเขาป่ามั่งคนเรานะคนไทยนี่ อยู่ในเมือง
บ้านอาไม้ครับ
มาจะได้รู้เลยว่า
สอทอไม้สอทอไม้บ้านอาไม้สอทอไม้จุดกางเต็นท์พี่
บรรยากาศดีมากเกิน กลางเต็นท์ กลางเต็นท์หรือว่าอะไรนี่แบบว่าสุดยอด
พี่อาร์ตพูด
เขาบอกว่าอยากเจอเหม่งปากดำด้วย นี่ดิคุยเขาหน่อย
อยากจะชวนมาด้วยพี่
ของแท้เลย FC ครับพี่เมฆ
โอ้โห ครับ FC ครับพี่
นี่บรรยากาศในบ้านนะพี่ถ้าบรรยากาศข้างนอกนี่พี่จะดีใจมากเลย
คือเอาง่ายๆค่าใช้จ่ายไม่เสียแต่บรรยากาศหลักล้าน ยอด มีหิ้วเต็นท์มาอย่างเดียวเดี๋ยววันหลังพามาโอเคโอเคมานะวันหลังมาวันหลังมา โอเครู้เรื่องโอเคครับบ๊ายบายครับผม
ครับ
ไม่ครับพี่ไม่ครับ
พี่เมนูอะไรพี่วันนี้
อะไร
ทำอะไรโค้กซีโร่กินครับ
เดี๋ยว ย่างหมูเลย ย่างหมูน้ำจิ้มแจ่วเลย
ย่างหมูน้ำจิ้มแจ่ว
ลองเลย
ตอน5 ทุ่มเที่ยงคืนครับ
โก้ยเป็นไง5 ทุ่มเที่ยงคืนครับ ที่นี่ยังมีครับหมูย่างจิ้มแจ่ว พี่ พูดแล้วน้ำลายไหลเธอรู้หรือเปล่าว่าฉันเหงาเกินกว่าใคร
ตอนที่เธอลาไกล บอกไปแล้วจะกลับมา
คืนนี้ฉันรอเธออยู่อยากบอกให้รู้คำเดียวว่า จะรอจนกว่า ค่ำคืนนี้ไม่มีจันทร์รั รักเธอหมดใจรู้หรือเปล่า
ครับผมร้องทางไม่ได้
อะไรนะอะไรนะอะไรนะเมื่อกี้บอกอะไรนะเมื่อกี้บอกอะไรนะ
ต้อง
เขาอะไรนะ
ดีดให้ up up
ดีดให้ up up เข้าใจไหม up up คือเดี๋ยวก่อนนะ
up ลง up ลง
up คืออันนี้ดาวดาวอันนี้ up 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 คือขึ้นนะอันนี้ up up ตกลงมึงเข้าใจไหมเอวฮะ
up
up up up เข้าใจว่าดีดให้มัน up up นะ
เขียนหน้าต่างเขียนสายลมเขียนบนหมอน
up up
เขียนกระจก
up up อ่ะ
เขียนที่นอนเขียนหนังสือ
ไอ้สัตว์โบแล้วโบแล้วโบแล้วนี่โบแล้วนี่บอดแล้วบอดแล้วเอ้า
เขียนข้อมือ
สั่นเลย
คือมึงดีดยังไงก็ได้ให้เข้ากับเสียงเขาดิมึงดีดมึงยังไงวะเนี่ยแล้วบอกเสียงกีตาร์
หรือว่าเข้า
ไม่ พี่ร้องดีแล้วเดี๋ยวผมปรับกีตาร์เอง มึงเอาใหม่เอาใหม่เอา
เขียนหน้าต่างเขียนสายลมเขียนบนหมอน
ต้องอย่างนี้ up up ไป
เขียนกระจกเขียนที่นอนเขียนหนังสือ
เฮ้ย
เขียนโต๊ะทำงานเขียนหัวใจ เขียนข้อมือ หนึ่งใจ
ไม่ได้แล้วมึงไม่เอาแยะมึงอีกแยะ โอ้โหเดี๋ยวมึงก็ไม่ได้กลับบ้านหรอกมึงยังไงเนี่ย
ขอโทษจริง
โอ้ขอโทษขอโทษแทนน้องด้วยครับ
ครับ
พี่
เดี๋ยวมึงแม่งบอลแล้วบอลแล้ว ครับผม กางเต็นท์เพื่อนบรรยากาศโคตรดีเลยหนาวเขาค้ออีกที่เราไปอ่ะหนาวอ่ะมาก
ไม่รู้ผม
นี่ FC นี่เอ็ม
ผมว่านะ ถ้าพี่มาพี่ดีใจครับ ตรงนี้คือว่าเป็นกันเองที่สุดแล้ว
อยู่บึงชะโค
จังหวัดกาญ
บึงชะโค บึงชะโคนี่ปิ้งย่างนี่ ปิ้งย่างหมูนี่
วัดเลย
เอา
ตื่นมานี่คือว่าเจอหมอกเจอเขาเจอเราและเธอเลย อยู่ไหนอ่ะ อยู่บ้านเหรอมาเดี๋ยววันหลังผมมา FC เขาบอกว่าถ้าพวกพี่กาลครั้งหนึ่งมานี่คือว่ายินดีต้อนรับเลย
มา
มาแค่ใจพอเขาบอกว่าตังค์ไม่ต้องพกมาครับ
นี่เหล้าไม่กินแล้วตอนนี้บุหรี่ไม่ดูด
อุ้ย เลียเลิกไหม
เลียเลิกไม่ได้เพื่อน
โอเคเดี๋ยวมานะ FC เขาบอกว่าอยากให้พวกกาลครั้งหนึ่งมาแน่นอน
อย่าวันหลังอย่าไปเรียกเลียรู้ว่า
เรียกว่าอะไร
เบิร์น
เด็กๆมันเห็นแล้วมันได้ยินแล้วมันขนลุก
หรอต้องเรียกว่าอะไรครับ
สไลด์หญ้าแห้งสไลด์หญ้าแห้ง
สไลด์หญ้าแห้ง
มีคำพูดใหม่อะ
เฉียบ รู้เรื่องโอเค บ๊ายบายคิดถึงคิดถึง สไลด์หญ้าแห้งกูรู้เรื่อง ชอบว่ะคิดได้ไงวะ สไลด์หญ้าแห้ง โอเครู้เรื่อง โอเคเดินจงกรมมาเดินจงกรมนะก่อนนอน โอเคเพื่อนนั่งสมาธิ
นอนแล้ว
โอเคถอดจิตโอเครู้เรื่องเอ็มพาราไดซ์ครับท่าน เอ็มพาราไดซ์ครับเป็นไงเอ็มพาราไดซ์
ถ้าบอกให้พี่เอ็มบอกว่าไอ้สลิดติดเบิร์นเนี่ยมันก็
อะไรนะ
สลิดติดเบิร์น
ไอ้สลิดติดเบิร์น เฮ้ยมาใหม่เว้ย
ไอ้
ไอ้สลิดติดเบิร์นเหรอ สไลด์หญ้าแห้งนี่ไม่เท่าไหร่อ่ะแต่ถ้าเราเรียกว่าอะไรนะ
สลิดติดเบิร์น
สลิดติดเบิร์น
สลิดติดเบิร์นมันก็
ที่มาที่ไปมีไหม
แพ็คอย่างเดียวเลยแพ็คอย่างเดียวเลย เอาง่ายๆตรงแพลตอย่างเดียวนะอ้าวสลิดติดเบิร์นนี่ก็มาสลิดติดสักวันนี้ก็ นี่นะ
แต่บอกว่าอาการเนี้ย ดองดีเหลือเกิน ถึงได้มีอาการนี้ ใครอยากมีอาการนี้ต้องมาที่ บึงชะโคครับผม แน่นอน
มาแล้ว
โอ้โห มาแล้วครับนี่นะครับนี่นะครับอันนี้ คอหมู หรือว่า
หมูย่างเลย
หมูย่าง ต้องบอกว่าบึงชะโค คอหมูย่างครับผมดูดิร้อนๆเลยครับ
ไม่บอกนะไม่บอกนะหมูอะไร
ไม่บอกนะหมูอะไรไม่บอกนะหมูอะไรคิดเอาเองครับติดป่า แต่ติดป่า ขอจิ้มก่อนเลยน้ำจิ้มยังไม่มาเลยขอกินก่อนดูดิ เฮ้ย เราจะนึกว่าเหนียว
ที่แท้ก็เหนียว
ไม่เหนียว มันอร่อย เพิ่งเคยกินเนี่ย คอหมูย่าง วงเล็บป่า
ไม่ได้เจาะเอามา
เฮ้ยลองดิ
ป่าแท้ๆเลยใช่ป่ะ
ได้ป่าแท้ๆเลยเนี่ย
ที่ชาเนี่ย
กล้องกับกล้อง ลองดู นึกว่าเหนียวเนาะ
ไม่เหนียว
ลองนี่พี่ครับ อันนี้คมๆเลยไม้
เพ
ลินไม้เลย
ไม่เพลิน ไม่ด้วยไม่เพราะว่าอันนี้ไม่ครับพี่อันนี้มันเพลิน กำลังเพลินเลยไม่ เดี๋ยวก่อนนะแบงค์ช่วงที่เราถ่ายทำเนี่ย ไอ้นัทอยู่นี่
อยู่ดิ
ไอ้แบงค์อยู่นี่
ครับพี่
ไอ้กันไปไหน เรื่องยิ้มอะไรอ่ะ ฮะเฝ้าสังเกตการณ์อุ้ยเดินไปที่ไหนมาเนี่ยเยิ้มเลยเย็ดแค่ เดินไปที่ไหนมาเนี่ย
เจอของในป่าข้าวโพดมา ของในป่าข้าวโพดมา
เป็นไง
เลย
เป็นไง ดินสมบูรณ์ไหมดินอย่างนี้สมบูรณ์ไหม
ดินดีไหม
ดินดีพี่ อุดมสมบูรณ์
โอ้ เต็มคาราเบล
เรื่อง
โอ้ยอย่าเผลอแป๊บเดียวเต็มคาราเบล ยิ้มหวานด้วยนะแหม เป็นไงดินที่นี่ดีไหม
ดินดี ไล่อ้อยแห้งเฉาเพราะเจ้าไม่อยู่
สไลด์หญ้าแห้งเขาเรียกว่าสไลด์หญ้า
ดูไปดูมาก็พี่อิวมาเองหรือเปล่าเนี่ย
เนาะพี่อิว
เองมาเนี่ย
พี่อิวอ่ะนึกว่าไม่พี่อิวมาเอง
ไม้ไม่ดีเลยครึ่งเสียงไม่ดีเนี่ย
โอ้โห
อันนี้อิวอันนี้อิว
ไม่อยากจะแซวเนี่ย
อันนี้อิวสติ๊กอิวสติ๊กไม่ได้อิวไม่ได้อิวไม่ได้อิวสติ๊กอะอิวสติ๊ก
อิวมาเองวะเนี่ย
อ่ะโชว์โลโก้แบรนด์อ่ะ
Appreciate that bro
อิวตาเยิ้มนะอิวอ่ะ
ของแท้เลย
โอ้พี่สักเพลง
แม่งเลยอ่ะสักเพลงครับสักเพลง
กำลังจะเลิกยาอยู่แล้วเธอกลับเอามาให้หนึ่งมัด
เพลงอิวคุกนะอิวจะลองงี้คุกแน่นอนอิวไม่ไหวแล้วอิวนะไม่เอาดิโอ้
ด้านเก้าพี่เก่งไงลูกสายสุกเลย
จะไปนั่งอะไรกัน
น้ำจิ้มพี่ทำกับอะไรบ้าง
ฮะ
น้ำจิ้มพี่ทำอะไร
พี่ผสมเลย
ส่วนผสม
เก็บพริกมาจากเขาหิมาลัย ก็ข้าวจากทิเบต
ข้าวคั่วอะไรก็
จะแดงแล้วเก็บกลับบ้านเนี่ยใช่ไหม
เอาพี่เที่ยง
นั่นแหละพี่ไป เที่ยว
พอได้ไหมฮะ
เที่ยวครับ
ไปเที่ยว โอ้ยนะด้วยกัน
สุดยอดว่ะ
กินอะไรก็อร่อยนะ
น้ำจิ้มแจ่ว
ป้านี่
เฮ้ยเด็ดว่ะ อุ้ย
ของดีบึงจะโ
เป็นไง
สุดๆไม่อยากพูดเวลากินเขาบอกว่าห้ามพูด
ต้องมาลอง
เดี๋ยวเพราะว่าอะไร
เดี๋ยวกินไม่ทัน
เอง
ต้องมาลองเองยินดีต้อนรับมาลองมาต้องมาลองดีนะ พูดก็ไม่รู้เรื่องต้องมาลองเองต้องทำพันเลย
ใช่ต้องสัมผัสเองเขาบอก
พูด
พูดไปก็ไม่รู้เรื่องเขาบอกตอนนี้ <laughs> ต้องมาสัมผัสเองครับท่าน เอาละครับจบภารกิจ ตะลุยแดน FC บ้านบึงชะโค ต้องบอกว่าไม่รู้ใครมอมใครแต่ตอนนี้ผมไม่ไหวแล้วเพราะว่าของป่าแรงมาก อย่าลืมนะครับถ้า FC ทุกคนอยากจะให้ผมไปตะลุยแดนไหนที่ว่าเด็ด แดนไหนที่ว่าโดน คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้เลยครับ แล้วโค้กซีโร่จะไปตะลุย โอเคครับสำหรับ EP นี้อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการตะลุยแดนต่อไปสำหรับ EP นี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ใจ ที่มันอ่อนแอตอนนี้ต้องทนให้ไหว แม้น้ำตาไหล ฟื้นยิ้ม มองเธอจากไป เธอเลือกแล้วฉันก็ต้องยอมเข้าใจ
ร้องเพลงให้มึงเนี่ย ร้องเพลงให้มึงเนี่ยถ้า FC มีแดนไหนที่ให้ผมพวกเราไปตะลุยนะ บอกตำแหน่งมา present มาส่งรูปมาส่งวิดีโอมาก็ได้นะครับทางเพจกาลครั้งหนึ่งหรือทางช่องทางใต้คอมเมนต์ EP นี้ก็ได้ ตอนนี้เรารีบไปหา FC ดีกว่าเฮ้ยปล่อยอิวไปอิวไปอิวไปเร็วขึ้นรถขึ้นรถ ขึ้นรถ